สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ ก็เป็นหลังเกมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศนี่คือ ห้า ประเด็นนะครับที่ จับจดมาสำหรับเกมนี้ที่เราได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วการพ่ายแพ้นัดแรกของฤดูกาลก็เกิดขึ้นแล้วครับของชาบิลองโซแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองนะครับพวกเขาแพ้ให้กับแอตแลนตาแห่งแบกาโมจากอิตาลีนะครับศูนย์ประตูต่อสามโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการแพ้ที่สกอร์ขาดลอยจริงๆ และนี่คือ ห้า ประเด็นนะครับที่จับมาจากเกมนี้ให้ได้ติดตามกันนะครับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เริ่มต้นก็คือออย่างที่บอกกับทุกคนไปนะครับเชื่อว่า หลายคนคงจะเห็นการวางแผนของชาเบียลองโซนั่นก็คือกองหน้าตัวหลอกนะครับหรือว่า false nine คือไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับสำหรับ การที่อลองโซจะใช้แผนนี้ในเกมใหญ่ แผนเนี้ยมันเคยใช้ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ก็คือการเจอกับไบเยิร์นมิวนิกซึ่งผมบรรยายอยู่ทาง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ แต่ในเกมนั้นเนี่ยไบเยิร์นอยู่ๆเนี่ยมาเล่น หลังสามผมเชื่อว่าแผนแตกแล้วก็เข้าหัวลองโซ่ พอรู้ปุ๊บเล่น false nine มาเลยก็คือกองหลังยืนตัวใหญ่สามคนใช่ไหมโอ้ไม่ได้สนใจอะไรใช้ตัวเล็กแล้วก็เคลื่อนเอา ผมว่ามุมนี้ อาจจะอาจจะเป็นหนึ่งใน แวบแรกที่เป็นแนวคิดมาแต่ว่าแอตแลนตาเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกองหลัง สามคนมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับทำให้การเข้าสกัด การสอดซ้อนนะครับแล้วก็ ค่อนข้างแม่นยำโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็นชัดเลยก็คือการกลับเข้าสู่ตำแหน่ง การกลับเข้าสู่ตำแหน่งพวกเขา ทำได้ดีมากนะครับ นี่คือข้อแรกนะครับก็คือการวางแผนกองหน้าตัวหลอก ประเด็นก็คือการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของลองโซ่ในเกมนี้เนี่ยเขาพยายามจะเล่นแบบ double back นะครับก็คือ แบ็คขวาเนี่ย วิงขวาเนี่ยโดยปกติเนี่ยเป็นฟริมปงก็ขยับฟริมปงเนี่ยไปเล่นข้างบนคู่กับอาร์ตลี่แล้วก็เวียสเนี่ยเป็นเป็น false nine นะครับแล้วก็คอย overload ลงมาขณะเดียวกันวิงขวาเกมนี้ใช้สตานิซิตนะครับก็กลายเป็นว่า ไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลต้องบอกว่าแท็กติกนี้ ไม่ได้ผลกับแอตแลนตานะครับส่วนประเด็นต่อมาประเด็นที่สองครับก็คือการเปลี่ยนตัว โดยเฉพาะการที่เราเห็นว่าการเปลี่ยนเอาอเล็กซ์กิมาโดซึ่งโหปีนี้ top มากเล่นกับทีมไปถึงสี่สิบเก้าเกม โหทีมเนี่ยเล่น เอ่อห้าสิบเอ็ด ลงไปสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้านัดแล้วก็เฉพาะในยูโรปาลีกเนี่ยเขาลงไปถึงสิบเอ็ดนัด ยิงไปสองแอสซิสต์ไปสี่แต่วันนี้เล่นไม่ดี เพราะว่าโดนคู่แข่งเข้าปิดพื้นที่เราสังเกตว่าผู้เล่นอตแลนตาปิดพื้นที่ทางฝั่งของกริมาโดเนี่ยสามเลยนะครับรวดเดียวสามตัว คือ เข้าใจว่า ไม่ได้อยากเปลี่ยนครับ แต่มันจำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ คือถ้าว่ากันตามเชิงแล้วเนี่ยอลองโซ่ พลาดในการเปลี่ยนตัวอื่น มากกว่าการจัดตัวนะครับ ผมมองว่าการจัดตัวของอลองโซ่เนี่ยไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ แต่ว่าไอการพอเวลาที่สลับสับเปลี่ยนนักฟุตบอลลงไปเนี่ย ผมว่ามันดูสับสน มันเป็นแท็กติกที่เสี่ยง คือเข้าใจมันต้องเสี่ยงแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะสับสนนิดหนึ่งนะครับ มาถึงข้อที่สามนะครับ ก็คือบอล pressing ที่กด passing game จนอยู่หมัดนะครับ เอ่อป๋า <laughs> ต้องเรียกป๋าจริงๆนะครับ ก็คือ จานเบโรกัสเปรินีเนี่ยจัดแผนตามวิสัยของเขานะครับ ปิดพื้นที่ไม่ให้ตัวทำเกมเนี่ยได้บอล โดยเฉพาะ สอง คนสำคัญก็คือฟลอเรนเวียสกับทางอเล็กซ์ กิมาโดคายพิษสงไม่ออกตลอดทั้งเกม และโดนเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยเฉพาะให้เทิร์นคุปไมเนอร์เนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางในการเข้าไปปิดพื้นที่ในแนวลึกของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ได้ผลตลอดเหลือเชื่อได้ผลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำให้ฟุตบอล ที่เคยเข้าคู่ ฟุตบอลที่เคย overload เล่นเป็นแบบพิซซ่านะครับสามคนยืนกันเหลี่ยมมุมเนี่ยให้นึกถึงขนมอ่าไม่ใช่ขนมในอาหารนะครับพิซซ่าเนี่ย ก็ที่เคยยอดเยี่ยมของเลเวอร์คูเซ่นแทบไม่ได้เห็นเลยในเกมนี้เร็วและแรงมากจริงๆนะครับนี่คือประเด็นต่อมาประเด็นต่อมานะครับก็คือ ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศท่านผู้ชมคือฟุตบอลชิงชนะเลิศนะครับคือวันนี้เนี่ยผมดูที่เปรสตันนะ ดูที่ผับในเพรสตัน ก็ คนเนี่ย ไม่ได้ค่อยได้สนใจบอลคู่นี้เท่าไหร่ <laughs> ทั้งนั้นที่มันเป็นนัดชิงชนะเลิศผมต้องย้ายร้านสองเที่ยวนะในการในการไปดูนะครับเพราะว่าร้านแรกเนี่ยเขาปิดตั้งแต่ สามทุ่มนะครับร้านสองนี่เปิดยาวๆทีนี้บอลนัดชิงเราสังเกต ผู้เล่นของเลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยค่อนข้างจะเกร็งครับชัดเจน ก่อนที่จะเสียประตูแรกค่อนข้างที่จะง่ายไปด้วยนะครับการเสียประตูแรกในการยืนขาตายของเอเซเกลปาลาซิออสหลายคนอาจจะบ่นว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้โรเบิร์ตอันดิสแต่จริงๆแล้วปาลาซิออสเองเนี่ยเป็นคนที่เล่นร่วม ตั้งแต่ต้นแล้ว กับตัวของกรานิตชาก้าอย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ ทีนี้เกมนัดชิงชนะเลิศเนี่ยมันเหมือนกับการโยนเหรียญจริงๆนะครับ แล้วอตาลันต้าเนี่ยดีกว่าตรงที่พวกเขาเนี่ย ทำได้ตามแผนก่อน ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับและที่สำคัญก็คือการเล่นด้วยความเป็นธรรมชาติของตัวเองอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาเดโมล่าลุกมันโดยปกติทำอะไรใครเข้าที่ไหนนะครับ <laughs> เกมนี้ยิงแฮตทริกอะลองคิดดูนะครับแล้วกลายเป็นผู้เล่นคนแรก ที่ยิงแฮตทริกในฟุตบอลยูโรปาลีก และเป็นคนแรกที่ยิงแฮตทริกได้ฟุตบอลเนี่ยนะครับในบอลยุโรป final เนี่ยตั้งแต่จุ๊บไฮเกสเนี่ยยิงไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ยาวนานมากนะครับ แล้วอตาลันต้าเนี่ย ได้แชมป์ถ้วยนี้เป็นสมัยแรกและเป็นถ้วยใหญ่ ครั้งแรกในรอบหกสิบเอ็ดปีของสโมสร แล้วไม่เคยได้แชมป์ยุโรปเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาหนึ่งร้อยสิบหกปีเพราะนั้นแม่เลขสวยน่าซื้อหวยเหลือเกิน หกหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งหกนะครับสุดจริงๆนะฮะอตาลันต้าก็สุดยอดนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งเกมพวกเขาเล่นดูสบายอกสบายใจกว่าในฐานะของ ทีมที่เป็นรอง แล้วถูกคาดหวังน้อย ไม่มีอะไรที่จะกดดันพวกเขาไปมากกว่าตัวเองนะฮะทุกอย่างเหมือนกันผิดกับเลเวอร์คูเซ่นตรงข้ามกันเลยแรงกดดัน การคาดหวัง นะครับ สถิติที่ตัวเองสร้างขึ้นมาที่มันยอดเยี่ยมขนาดนี้มันก็ส่งผลให้ยิ่งเล่นมันก็เกิดอาการได้เช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับในข้อที่ห้าพิษสงของดอนกัสเปรินีนะครับ ผมเคยพากย์ฟุตบอลอิตาลีอยู่สามฤดูกาลนะครับ แล้วก็มีโอกาสพากย์อตาลันต้าอยู่ค่อนข้างจะ ปีแรกเนี่ยบ่อยเป็นปีที่กัสเปรินีเองเริ่มใช้ระบบกองหลังสามคนมิดฟิลด์สี่ สองแล้วก็หน้าหน้าเป้าตัวหน้าเป้าจะแข็งแรงหน่อยตอนนี้ก็ใช้สคามาค่านะครับสคามาค่าชื่ออย่างกาแฟนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่าพิษสงของของดอนกัสเปรินีเนี่ยเล่นงานยอดโค้ชถึงสามคนที่อยู่ในหน้าหน้าข่าวของเรามาโดยตลอดครับ คนแรกก็คือและในถ้วยเดียวนะก็คือยูโรปาคนแรกก็คือรูเบนอโมริมของ Sporting Lisbon เล่นงานอโมริมในรอบสิบหกทีมสุดท้ายจากนั้นในรอบแปดทีมเล่นงานเยิร์นคอป ใน รอบแปดของลิเวอร์พูล นะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศเล่นงานทีมของชาบีอลองโซซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสามคนเนี่ย ต่างมีแท็กติกที่เหนือชั้นกว่า แต่ เจอการ pressing สูงและการจ่ายบอลเร็วรวมถึงการแย่งบอลคืนมาที่รวดเร็วมากของอตาลันต้านะครับมันก็เลยทำให้ ไม่รอดสักทีมหนึ่งโอ้โหเหลือเชื่อจริงนี่คือผลงานของกัสเปรนี่จริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ยกนิ้วให้ อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมนี้ก็ผมก็พูดตรงๆอะว่าก็ไม่ได้เสียของอะไรสำหรับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นครับเพราะนี่คือ ทีมแห่งตำนานของวงการฟุตบอลเยอรมนี ยังมีดับเบิลแชมป์ให้พวกเขาลุ้นอยู่นะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกครับ ไม่มีใครชนะได้ทุกวันครับและเกมนี้ต้องยอมรับว่าโอ้โห ผู้ใหญ่เนี่ยเก๋าครับส่วนเด็กก็ต้องใช้เวลา เก๋าจริงยกย่องครับสำหรับอตาลันตาแล้วก็สู้ต่อไปสำหรับไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นนะครับวันนี้ขอบคุณขนมปังฟาร์มเฮาส์แล้วก็น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะครับทุกท่านผมฝากไว้ด้วยสำหรับหนังสือนะครับสตอรี่สีแดงฉบับที่สามของบีแหลมสิงห์ตอนนี้ผมอยู่ที่อังกฤษรวบรวมข้อมูลชุดสุดท้ายก่อนที่จะเขียนให้มันจบนะครับในหนังสือ From Kop End to Kop End นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอดไลน์นะครับ แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี นะครับ ฝากไว้ด้วยหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับ สองเล่มแรกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะทิศเอ้ย เพียเพลีย ปินปิน
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ
กล่องสมบัติฟาร์มเฮาส์ปังสุดล้ำค่า
ต้องไม่ให้พวกมันแย่งไปได้ อย่าเข้ามานะ
ดาวตก ขอพรอะไรดีนะ เอ๊ะ ทำไมหนูหินอยู่บนนั้นล่ะ ขอ ขอเป็นนางเอกในโลกฟาร์มเฮานะคะ
จัดไปเมื่อขายหัวเราะมาอยู่ในโลกสุขสดใหม่สายฟาร์มเฮาส์มันก็จะหอมกรุ่นจากเตาทุกวันไปกันใหญ่อะเดฟาร์มเฮาส์ X ขายหัวเราะพบได้แล้วทุกช่องทางวันนี้
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี
สนใจอยากจะสนับสนุนเรา ถ้าดูสดกด Super Chat Super Sticker แต่ถ้าดูคลิปขอ Super Thanks ด้วยนะจ๊ะ พิทิศเอ้ย <laughs>